หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ <coughs> อันนี้คือกรณีที่ถ้ามันเต็มหน้าจอแล้วมันก็จะเลื่อนไม่ได้เนาะถ้าสมมติว่ามีข้อความแค่นี้นะมันก็จะเลื่อน ขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ scrolling แบบตัวเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอา text มาใส่ต่ออีกใช่ไหม เราจะต้องทำอะไรครับ เราจะต้องใส่ตัว layout เข้าไปนะ ใส่ layout เข้าไปอีกนะครับ อย่างกรณีที่เราต้องการจะเอารูปไปใส่หลายๆรูปใช่ไหมครับ นะสมมติว่าเราเอารูปมาวางไว้ข้างล่างสัก ด้านล่างนี้นะครับ ใส่รูปนะ ใน scroll ตัวเดียวเนี่ยเนาะ scroll ใต้ scrolling ใช่ไหมหรือใน scrolling นะ ใน scroll เราจะใส่ scroll ซ้อน scroll ไม่ได้เนาะ สมมุติว่าเราใช้ สมมติว่าข้อความตรงนี้เนาะกรอบตรงนี้นะ เวลาจะให้แสดงนะเวลาจะแสดงเนาะจะแสดงเป็น scroll ใช่ไหม อันนี้ scroll แบบแนวตั้งใช่ไหมครับตัวนี้นะ scroll ขึ้นใช่ไหมฮะ ลงใช่ไหมครับขึ้นลงอ้าว เราลองเอารูปมาใส่ดู ใส่ข้างล่าง นะครับเวลาเอารูปมาใส่ก็เป็นอะไรครับเป็น อันไหน attribute palette ก็จะเป็น image ใช่ไหมฮะ image อยู่ไหนละ image ไปที่ palette common ก็ได้ครับ image view เห็นไหมฮะ image view ที่ component เนาะ มาดูที่ component ด้านล่าง component tree นะครับ เราอย่าลืมว่า image view เราก็มาใส่ไว้ข้างล่างนี้ ใส่ไว้ใน score ได้ไหม image view นะครับ สมมติว่าวางไว้ข้างล่าง กรณีนี้เนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ละเพราะมันใส่ได้ตัวเดียวนะครับ ตามหลักนะครับตามหลักลองดูนะครับ ตามหลักใช่ไหม score view นะครับ scoring view เนี่ย ใส่เป็น text view นะ จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอะไรครับเป็น scrolling view ใส่ layout เข้าไปต้องใส่เป็น group view นะครับ group view ที่ได้ก็คือจะต้องเป็น layout นะครับ มันก็จะมี text ได้มากกว่า1 text นะครับ นะมี text ได้มากกว่า1 text เนาะ อย่างเงี้ยนะครับ scroll แล้วก็ layout นะครับ linear layout แล้วก็ image view bottom view text view อ้าวลองดูครับ เราแก้ปัญหาโดยการใส่ linear layout เข้าไปนะครับ linear layout อยู่ที่ไหน linear layout ก็ไปดูที่ layout นะครับ ไปที่ layout ตรงนี้นะครับ layout ก็จะมีหลายแบบใช่ไหม มีเดี๋ยวตอนนี้เราเอาดูที่ split view ก็ได้split จะได้เห็น2อย่าง มุมมองเป็นดีไซน์ธรรมดาก่อนก็ได้ ตอนนี้เราจะเอารูปลงไปใส่กับ text นะครับ ใน scroll view นะ scroll view คือตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้ถ้าใส่เข้าไปเลยเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับมันก็จะ รูปภาพมันก็จะลอย เป็นอิสระอยู่นะครับ วิธีแก้ปัญหาก็ใช้ layout เข้าไปนะครับ ลาก layout เข้าไปไว้ที่ scroll นะครับ layout เป็น linear layout นะครับก็คือตัวนี้ linear layout นะครับ ลากลงมานะครับ ลากลงมาจริงๆแล้วเราจะต้องใส่ไว้ที่ scroll view นะครับ แล้วมันจะใส่ไม่ได้ ในทีนี้เราก็จะต้องไปดูที่โค้ดละนะครับไปดูที่โค้ด ว่า linear layout เราอยู่ตรงไหนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ อยู่ข้างล่าง ต้องทำไงครับ เราก็ต้องย้ายนะครับย้ายแท็กขึ้นไป วิธีย้ายก็ง่ายๆครับ ก๊อปเลย นะสังเกตดูตรงนี้เนาะนะ slash linear layout นะครับ เราก็ก๊อปเฉพาะส่วนนี้ไป Ctrl X นะครับแล้วก็ไปวางไว้ข้างบน บน text ตรงเนี้ย ต่อจากนี้นะ อันนี้คือ scroll เนาะ ย่อลงมาให้ดูก่อนนะ scroll view นะครับ เราก็จะวางไว้ใต้ตรงนี้ Ctrl V เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัว linear layout นะครับ linear layout เนี่ย เราจะต้องเอามาไว้ข้างใน scroll ด้วยเห็นไหมครับ ดูง่ายๆตรงนี้เนาะ ย่อลงก่อนนะ อันนี้คือ scroll ใช่ไหม scroll view นะครับ linear layout นะครับ แล้วก็ ให้มันมาครอบ ตัว text นะครับแล้วก็ image นะครับ ตัว text แล้วก็ image คือพูดง่ายๆว่าเอา text นะครับ เอา text เอาอะไรต่างๆเนี่ย มาไว้ภายใน linear layout นะครับเห็นไหมครับก็จะ ตัว linear layout ก็จะถูกมอง เป็นตัวเดียวกันนะครับในการที่จะแสดง นะเป็นตัวเดียวกัน นอกจากนี้เราก็ยังสามารถใช้ตัว text view เนาะ ใช้ตัว text view นะครับ ใช้ตัว text view ตัวต่อไปได้อีกนะครับ นะ ตัว text view ใช้ text view ตัวต่อไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวเอา My Story มาใส่ไว้ข้างล่าง นะครับ ใช่ My Story เดี๋ยวลองดูเฉพาะข้อความก่อนก็ได้ เราก็จะเห็นว่ามีข้อความเนาะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่านข้อความไปนะครับ หมดยังMy Story ไม่แสดงเพราะว่าไม่ได้อยู่ จริงๆแล้วเราก็จะต้องมาจัดระเบียบมันอีกเนาะที่ text ที่อยู่ภายในนี่นะครับ อ๋อโอเค ตัว Layout นะครับ Layout ที่เป็น Linear Layout นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น Vertical เนาะ Vertical เพราะว่ามุมมองของ linear layout นะครับมันจะมีตัวตั้งให้เป็นแบบ vertical กับ horizontal เนาะ vertical horizontal ไหมครับที่อยู่นะครับเมื่อกี้ที่อยู่ไม่แสดง เห็นไหมครับ ที่อยู่ข้างล่าง ต่อมาก็จะเป็นลองเอา image image เราใส่ text ไปแล้วเราก็ใส่ image เข้าไปได้อีกนะครับ image สมมติเอารูปไปข้างล่างกันแล้วกัน image ก็พิมพ์เอาได้นะครับ image view เนาะ image view นะ เป็น mat เป็น wrap content แล้วก็ เวลาจะเอา image หรือเอารูปมาใส่นะครับ ให้พิมพ์คำว่า src นะครับ src เนี่ยก็จะเป็นการระบุว่าเอารูปมาใส่นะครับ เป็นเอารูปมาใส่ ตรงนี้จะเป็นชื่อรูป รูปภาพนะครับ รูปภาพจะมาจากไหน ถ้ามาจากโฟลเดอร์ อะไรนะครับ เราก็ต้องใส่ at เข้าไปก่อนนะครับ ก็ตามด้วย โฟลเดอร์นะครับ ตามด้วยโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ อย่างกรณีนี้นะมันก็จะมี at แล้วก็จะมีอะไรครับ เยอะขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มี mipmap เห็นไหมครับ mipmap โฟลเดอร์ mipmap อยู่ตรงไหนมาดูที่โปรเจกต์นะครับ อยู่ตรง resource นะครับ อยู่ตรง resource ตรงนี้นะครับ ก็จะมี mipmap มาให้นะฮะ mipmap เห็นไหมครับ mipmap ก็จะเป็นรูปภาพเนาะที่แสดง นะครับ เราเปิดดูก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือรูปไอคอนพวกนี้นะ เป็นเว็บ .web นะครับ อันนี้รูปไอคอนเนาะ